สวัสดีครับผมเอกครับก็เป็นแปลงนี้ครับเป็นแปลงที่หลุดจองอยู่นะครับตอนนี้ B16 ครับจริงๆแปลงนี้ขายไปแล้วนะครับตอนนี้ลูกค้าเกิด เปลี่ยนใจครับแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเป็นแปลงใหญ่ครับตอนนี้ก็เลยเป็นแปลงที่ยังไม่มีเจ้าของครับก็รออยู่นะครับนี่คือแปลงด้านข้างนะครับนี่ปรับถมดินแล้วมีเจ้าของแล้วครับส่วนแปลงนี้ก็ยังว่างอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่คือที่ดินด้านใน ครับ ก็จะยาวไปสุดด้านหลังเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นถนนลาดยางครับถนนเส้นนี้ก็จะ ออกไปสู่ถนนรังสิตนครนายกนะครับเพียงแค่2 กิโลเมตรเองครับนี่เป็นท่านหน้า ก็จะมีบ้านคนอาศัยอยู่แถวนี้กันเยอะครับนั่นก็มีรถวิ่งอยู่ ครับ นี่บรรยากาศช่วง5 โมงเย็นเนี่ยก็แดดดีครับที่นี่ครับ ก็นี่เป็นช่วงของท้ายแปลง ครับ ก็แปลงนี้ครับนี่ทำขอบคันไว้เสร็จแล้วครับก็ทุ่นเงินไปได้เยอะเลยนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าของแปลงนี้ก็ปรับถมดินอย่างเดียวครับค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะครับมีสระน้ำอยู่ด้านหลังด้วยครับ นี่คือบรรยากาศทั้งหมดครับท่านใดสนใจรีบติดต่อมานะครับผมเอกครับ 088-145-1155 โทรมาเลยครับสวัสดีครับ